ไปข้างบนใหม่ดิ เร็ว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 วิ่งขึ้นไปหาขี่แกะเลย เอาลงมาลงมาวิ่งลงมา
ว่าไกลมันเสียงร้อย
ไอญ่า อิงฟ้าทีวี
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่ฟาร์มแกะพัทยาเนาะ ครับนี่พาเด็กๆมาดูแกะนะครับ มาดูแกะแล้วก็มีการแสดง โชว์สัตว์แสนรู้โชว์นก ครับที่ฟาร์มแกะแห่งนี้
ไปโดนลาวาแล้ว ขี่คอมันสิ ขึ้นไม่ได้ก็อยากเล่นอ่ะเดี๋ยวไฟลงมาเดี๋ยวไฟลงมาเอาไฟลงมาเอาลงมาลงมาลงมาขี่คอมันขี่คอมัน
ไปขึ้นตัวเลยขึ้นตัวเล็กๆอีฟ้าขึ้นตัวเล็กขึ้นตัวเล็กๆนั่น
นู่นน่ะตัวนั้นตัวเล็กสุดแล้ว ไป หมดเวลา ถึงเวลา
ไปดูนกกันดีกว่า
เราเข้ามาเขาจะไปดูนกกันแล้วปะ
ไปดูนกกันดีกว่าเร็ว
อุ้ยมันกินหญ้าอยู่ตรงนี้ บ๊ายบาย ไปดูนกกันเย้ เดี๋ยว วิ่งมาแล้วนะ คุณจำไม่ได้นะตรงนั้นก็ได้นะ ถ้าผมจะชมวิวไปก่อนนะลงได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญท่านผู้ชมร่วมสนุกค่ะ คุณน้องคะ เชิญร่วมสนุกเลยค่ะทางด้านนี้ค่ะซึ่งมีตลาดค่ะเรียนเชิญเลยนะคะทางด้านนี้ ค่ะเดี๋ยวคุณน้องนะคุณน้องคุณน้องว่า เรียนเชิญทางด้านนอกค่ะ คนไทยใช่ไหมคะคนไทยใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนไทย จะไม่ไทยได้ ถ้า คุณได้ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 Alright, please. You sit back, please. ได้เวลาขึ้น เริ่มไปเล่นๆนะ ได้ไหม ไปนี้นะไปที่สี่ไม่มีนะเอาละ น้องเรามา ช่วยหน่อยเรื่องไหนลูกไหนไปเลยไปไหนไปไหน เฮ้ย ไปอีกรอบไปอีกรอบ please. อะไรคะ สามารถวิ่งแข่งขันเก็บขยะค่ะทางด้านนี้นะคะต้องการกองเชียร์ ช่วยเชียร์เลย เรโก้นะคะแต่ด้านนี้เชียร์ เลดี้กาก้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันจะเป็นแชมป์นะคะเตรียมตัวต่อไป 1 2 3มาเลย
ไอ้อิงฟ้าจะทำอะไรจะให้นมแกะเลยลูก หนูต้องจับขวดให้มันแน่นนะให้นมแกะ นี่ไงนี่ไงนมให้นมแกะตรงนั้นตรงนั้นลูก ในกรงไป เดี๋ยวน้องอิงฟ้าจะเอานมให้แกะใช่ไหม ไอ้ พี่ไอเอาผักนะ พี่ไอเอาผักน้องอิงเอา อิงฟ้าเอานม ไปป้อนแกะกัน
ดูแกะอยู่ครับ
อันนี้แม่ถือให้
ไปข้าว ไปข้าว
นี่หนูจับ
ไปข้าว ไปข้าวดูที่ใคร
แพ้จะเองเอานมให้มันกินที่มันกินไหม
เขาบอกโทรหามีไม่รับ
โอ้ยคุยหลายสายเลย
ไปข้าวดูสิใครโทรมา
เอียงเอียงมาจับนี่
เอ้า
น้องอิงไม่จับขวดนมสิ น่ารักไหมน่ารักไหม โอ้ยแกะดูดนมใหญ่เลย แกะมันดูดนมใหญ่เลยเนี่ย
เอาตัวไม่จับ
ตกใจทำไม มันไม่กัดหรอก เอาไหมเอาไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวไหมอยากได้ไหม
ตัวที่มันอยู่ในนั้นเปล่าตัวที่มันอยู่ในแสดงโชว์เปล่า
ไม่ใช่คนละตัว
แต่ว่าทำ หมดยัง แม่มันเข้า
เอ้าหนูจะกลัวมันทำไมลูกเมื่อกี้ยังให้อาหารมันอยู่เลย
มันกัดแล้วก็ปล่อย
มันยังไม่กัดเลยมีจมูก
ไม่ต้องถอยจะถอยทำไมล่ะ
เอาก็มันโดน
อิงฟ้าก็ไปเอาผักให้แกะกับแม่สิ
ตกแล้วไม่กินเลยแต่กินบางอัน
เมื่อกี้ยังบอกว่าน่ารักอยู่เลยจะกลัวมันทำไมคะ เนี่ยไปจับมันกับแม่ไป
พอแล้ว
มันไม่กินนะ
แล้วไม่กินแล้ว
มันอิ่มแล้วมั้งมันกินทั้งวันแล้ว
โอ้มันไม่กินแล้วพี่มันคายแล้วกินมาเถอะ น้องยัง
พลังก่อนนะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือเติมพลังก่อน
มันจะเรียก
พี่ไออร่อยไหมลูกโอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเด็กนะไม่มีพริก นี่ก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่ต้องมีพริกก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ยอิงฟ้าเก่งมากเลยคีบตะเกียบเป็นด้วย เอา <laughs> ทำไมไม่ได้อ่ะ
โอ้เก่ง
<laughs>
เออ
โอ้ยโอ้ยอร่อยมาก เห็นพี่ไอคีบตะเกียบเป็นไหมเนี่ย แล้วลุกขึ้นลุกค่อยคีบได้ลุกขึ้นเออลุกขึ้นนั่นแหละ
เอาขยับเขาอีกไหมล่ะโต๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่คีบดีๆลูก
โต๊ะเขาอีกไหม เอาโต๊ะเขาอีกไหมเอา แม่ก็ดึงโต๊ะเข้ามา
เออเอาลองดู
เออมาละเออ
มาชิมหน่อยสิอร่อยไหม เนี่ย กินอย่างอร่อยอร่อย อิงฟ้ากินอย่างอร่อย ฟ้าเยี่ยมไหม เยี่ยมไหม เยี่ยม <laughs> ตกใจหมดเลย
เหมือนหนูเลย
อิงฟ้าตกใจแล้ว
เจ็ดตัว
โอ้แย่งกันกินใหญ่เลย ดูสิเนี่ย
เสียง
อะไรลูกอะไร
เสียงอะไร
เสียงน้องก็พูดมันไม่มีกระต่ายมาข้างหลังนึงหรอก
กลัวเหรอฮะ
ตกใจเหรอ ระแวงเหรอ
นู่นมันมาแล้วนะ
ว้ายเยอะเลย
เอาให้มันกินเลยลูกไม่ต้องกลัวมัน
อยากได้ตัวนี้กลับบ้าน
<laughs> อยากได้ตัวนี้กลับบ้านเรานึกกลัวมันจะอยากได้กลับบ้านทำไม
เอาทำอะไรล่ะ
เมื่อกี้ยังกลัวมันอยู่เลย เอานั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเออให้มันเลย
แกไม่ยอมให้ตัวนี้ห่างเลย ไปละ
ไหนหนูจะเอาตัวไหนกลับบ้าน <laughs> ฟ้าจ๋า สนุกไหมคะ
สนุก เอามาให้อันนี้ด้วย
เหรอหนูจะกินแครอทกระต่ายเหรอ
ไม่ได้
เอาให้กระต่ายเร็วให้กระต่ายกินเร็ว
นั่นนะอินตัวนั้นมันวิ่งออกมาแล้ว
จ๋าตัวเล็กมันน่ารัก
เอาป้อนมาเลยเอาป้อนมาเลยลูก
น้องไม่กลัว
เอาไปวิ่งขึ้นวิ่งลงไปหาแกะดิ
แกจะกินแล้ววิ่งลงแล้ว แกไม่กินแล้วก็ไปหาอีกว่า แกจะกินแล้ววิ่งลงแล้ว แกไม่กินแล้วไป ไง โอ้ยแกจะไปก่อนแล้ว ขึ้นไปอีกว่า
เอาวิ่งขึ้นอีกวิ่งขึ้นอีก เอาวิ่งลงมาวิ่งลงมา <laughs> เหนื่อยยัง อิงฟ้าเหนื่อยยัง
ไปด้วยฉันอยู่บนภูเขา ช่วยด้วย ไปอีก ช่วยด้วย เฮ้ยลงไปกว่าว้าว เฮ้ยลงเขา
วิ่งขึ้นไปไหม
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
พักผ่อนก่อนไหม
โอเค โอเค
แล้วพักผ่อนก่อนไหม พักผ่อนก่อนไหม
อะไร
พักผ่อนก่อนไหม วันนี้หนูมาเที่ยวฟาร์มแกะหนูสนุกไหม
สนุกมาก
ฮะ
อะไรสไลเดอร์ตื่นเลย
เหรอหนูวันนี้หนูทำอะไรบ้าง ได้ให้อาหารอะไรบ้าง
ให้อาหารแกะ ให้อาหารกระต่าย
ต่อไปก็จะเป็นการโชว์สัตว์แสนรู้นะ เดี๋ยวโชว์สัตว์แสนรู้นะคะ พี่ฟ้า เดี๋ยวลูกโชว์สัตว์แสนรู้นะลูกนะ ได้ เอาลูกบริจาคให้อาหารแกะเลยเร็ว เอาแบงค์20บริจาคให้อาหารแกะเร็ว เอาเองฟ้าหยอดลูกหยอด
อยากล้างมืออ่ะ
นี่ไงเนี่ยล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อน ล้างมือก่อน
อร่อย น้ำเกลกับน้ำเกล
ทิ้งขยะทิ้ง ดูโชว์สัตว์แล้วไปไหนต่อ
นั่งเหมือนเป็นลูกก้อนเลย
อันนี้คือตัวอะไรลูก ดูดิ ดูดิโอ้โหมัน เหมือนซ้อนมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยเห็นไหมเขานั่งกอดกันเนี่ย เอ้า
มันจะตุ้งตายอยู่ไหน
ไปดูที่ลูกไปดูตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวใหญ่ดูดูในนี้ เอาเดินตามแม่ไป โน่นตามแม่ไปลูกไป นี่ตัวอะไรในนี้เอาออกมาแล้วออกมาแล้ว อันนี้คือสกังนะ เนี่ยลูกอันนี้คือสกัง ตัวสกัง อันนี้คือตัวอะไร
เหรอชะนี ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ตัวอะไร
มันเหมือนลิงหน้าเหมือนลิงก็เรียกลิงเลย
ไหนดูซินี่คือตัวอะไร โอ้เขากินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เขากำลังกินอะไรนะ
อ๋อ
ไหน
มันเป็นแบบว่าบ้านมันเข้ากันมันมา
อ๋อ มันมีรูให้มาใช่ไหม
เขาทำให้มันวิ่งทะลุหากันได้ไง
เจ็บหลัง
เอาไว้เล่นซ่อนแอบ
ไม่เจ็บหลัง
ตัวอะไรอ่ะน่าจับจัง
จับไม่ได้มันกัด
อย่าไปแย่นะลูกเดี๋ยวมันกัดเอา
มันกินอะไร
อันนี้เขาทำให้มันวิ่งทะลุหากันได้นะ
ใช่เหมือนมีตัวหนึ่งมันรอดมาก็รอดตาม
อันนี้คืออะไรคะ หนูอะไรอ่ะ
กระต่ายหรือหนูหนูเหรอ
อะไรอ่ะน่ารักจัง
หนูเหรอ
ไม่ใช่กระต่ายนี่หนู
อุ้ยน่ารัก กระต่ายอยู่ไหนอ่ะกระต่ายจับได้ไหม
นี่นะมันนอนอยู่ในนั้นก็มีอะไรน่ะ
อุ้ย ตัวเล็กก็มี มันมุดไปแล้วอ่ะ
หนูสี
หนู
อิงฟ้าอิงฟ้าจ๋าอิงฟ้ารู้ไหมว่าคือตัวอะไรลูก หนูอะไร
ตัวอะไรมันเด็ดตั้งนานอ่ะ
ลูกไม้ลูกมันนี่
นี่ตัวเล็กมันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ไง
เหมือนหนู
เขาอยู่เป็นครอบครัวเลย
เหมือนหนูแฮมสเตอร์เลยอ่ะ มันมีที่นั่ง
เอาหมดแรงกันหรือยัง อิงฟ้าหมดแรงหรือยังคะ วันนี้ก็มาอยู่นี่ทั้งวันเลยวันนี้ เหนื่อยกันหรือยังไม่รู้เด็กๆ ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ฟาร์มแกะพัทยากันทั้งวันเลยครับ เด็กๆก็ยังไม่หมดแรงกันเลย นี่ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บาย ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ จะกลับกันหรือยัง